สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนิเทศติดตามและ PLC วันนี้เราจะพาไปติดตามกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนในระดับพื้นที่ค่ะ
ใช่แล้วครับ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงเรียนแก่งนาขามสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มีการจัดกิจกรรมการนิเทศ ติดตาม และ PLC ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก หรือ Active Learning โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Base สำหรับครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนางวชิรานุชพรหมพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งซึ่งได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ถิตสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งให้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม พบปะผู้บริหาร ครู และคณะทำงานที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ในครั้งนี้ค่ะ
โดยมีโรงเรียนในเครือข่ายพุทธไสยญาติที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนห้วยตูมวิทยาคาร โรงเรียนบ้านห้วยแสง โรงเรียนโนนสวรรค์ประชาสรรค์ภูปอ โรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ และโรงเรียนแก่งนาขามสามัคคี
ซึ่งโรงเรียนแก่งนาขามสามัคคี เป็นเจ้าภาพสถานที่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
กิจกรรมประกอบด้วยการนิเทศเชิงลึก การประชุม PLC การนำเสนอแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning
และการจัดการเรียนรู้ระหว่างครูในโรงเรียนเครือข่ายพุทธไสยญาติที่เข้าร่วมโครงการ
และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูในโรงเรียนเครือข่ายพุทธไสยญาติ เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนสามารถพัฒนาทักษะในการออกแบบการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะ
โดยได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรในระดับเขตและโรงเรียน
อาทิ เช่น นางสุธัญญาพันรักษ์ ศึกษานิเทศ สปปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ผู้รับผิดชอบโครงการ นายณัฐนินแก้วมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยตูมวิทยาคาร นางสรัญญาพานประดับ ผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งนาขามสามัคคี นายอลงกรณ์จงรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแสง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสวรรค์ประชาสรรค์ภูปอ และนายณัฐวุฒิศรีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ พร้อมด้วยครูผู้สอนที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้พัฒนาอย่างแท้จริงครับ
จากการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้ว ยังเป็นเวทีแห่งแรงบันดาลใจ ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่ และสร้างระบบสนับสนุนการเรียนรู้ให้แก่ครูในระดับโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของการพัฒนาการศึกษาไทย ที่เน้นคุณภาพและความร่วมมือบนฐานของชุมชนการเรียนรู้ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแก่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข และนโยบาย วันคุณสุข สามต้องสามพร้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกวันของท่านเต็มไปด้วยการเรียนรู้และพัฒนาอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ